ครับผมสวัสดีครับนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ ไม่ค่อยได้ไลค์เลยนะครับอาทิตย์นี้นะพอดีเสียงไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปสู่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้จะมีงานกฐินเนี่ยนะครับผมก็ไปสารคามก่อนนะครับวันนี้ไปหา ดื่มเหล้าแล้วก็ไปอะไรต่างๆก่อนแล้วกันนะครับที่แถวๆนั้นนะ สวัสดีครับเข้ามาแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางเพจอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสแล้วนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็รับลูกศิษย์เหมือนเคยนะครับเหมือนเคย นะเข้ามากดแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับตอนนี้มันก็ติดนะครับติด ติดอยู่ครับติดรถนะครับรถติดมากเลยนะครับไม่รู้มันติดอะไรมากมายนะ ตอนเส้นปากช่องนะครับตอนนี้ อยู่โคราชนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้ก็ <coughs> อยู่โคราชนะครับอยู่โคราชนะครับ มามามาเลาะมาเรื่อยๆนะครับก็นอนอยู่โคราชแถวๆปากช่องนะครับ ในเมื่อคืนนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีปีชานะครับดาวผมทีครับมาเส้นไหนเขาทำถนนครับกูมามิตรภาพเลยครับกูว่าแล้วนะครับน่าจะ เรียบร้อยครับทำถนนนะลุงนี้ไปเส้นแถบๆชัยภูมิดีกว่าครับผมน่าจะไม่ได้ทำนะกราบสวัสดีอาจารย์ขุนกวีเดินทางปลอดภัยครับโอเคเดินทางปลอดภัยนะครับ นะก็คงไม่เย็นมากนะครับวันนี้ก็คงจะถึงแล้วนะครับจังหวัดสารคามอาจจะแวะเข้าไปที่วัดพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นำเงิน นะครับไปร่วมกฐินนะครับที่วัด เดินทางปลอดภัยครับโอเคสวัสดีจุ๋มลำปางนะครับสามสิบหกแล้วนะครับตอนนี้ นะเอาแชร์กันเข้ามาแล้วกัน วันเสาร์อาทิตย์นี้รับลูกศิษย์เช่นเคยนะครับ เจ็ดแปดธันวาคมก็มารวมตัวกันนะครับคืนสู่เหย้าชาววิมานอสูรนะครับก็เข้ามากันเยอะๆนะครับแต่ตอนนี้รถมันติดอยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับรถมันติดนะรถมันติดก็ทำทางต่างๆอยู่จานไม่แวะมาผมเลยครับ ปั๊มปตท เลี้ยวมาเขื่อนป่าสักครับโอ้โหไอ้สักคนละโยชน์เลยเฮียกูไม่ได้มาทางนี้แล้วนะไม่ได้มาเส้นเขื่อนป่าสักแต่เมื่อก่อนถ้าเกิดรู้เนี่ย แวะไปได้นะครับแวะไปได้ตอนนี้มาคนละเส้นแล้วนะครับสวัสดีจินนะนะครับสวัสดีลักกี้ นะสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะห้าสิบเจ็ดแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านเลย ที่เข้ามารับฟังรับชม นะ สวัสดีเอกนะครับนะครับเอกนะครับนะแฟนเจ๊เหมียวนะ ตอนนี้มันติดอยู่นะเส้นมิตรภาพ <coughs> มันทำทางกันมันเป็นหย่อมๆนะครับนะความหย่อมๆก็เลยทำให้รถติด หน้าไม่รู้ว่ามันจะติดยาวหรือเปล่ามันจะหลุดเมื่อไหร่นะ สวัสดีหนุมานชาวสมรนะครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางเพจนะ เดินทางปลอดภัยค่ะอาจารย์โอเคครับอาริสาสิทธิวิมานอสูรนะครับกูออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่พอดีไปทุลงทุละไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วนะครับก็เลย นะครับไม่ได้ไลฟ์นะครับอาจารย์สวัสดีครับโอเคครับขวัญแปดไปค่ะโอเคเจ็ดแปดแปดไปนะครับก็มากันร่วมบุญกันได้นะครับเพราะว่าปีหน้าผมจะ สร้างองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนแล้วนะครับสิ้นปีนี้อาบน้ำมนต์ก็เข้ามาแล้วกันทางเรียกรถติด ครับอาจารย์เส้นแก่งคอยแสลงพันธ์ อยู่อบตบ้านป่าห่างของมิตรภาพสามกิโลโอ้โหทางนี้รถติดหรือว่าเดี๋ยวกูหาทางเลี้ยวซ้ายก่อนแล้วกันนะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันวิ่งเส้นไหนไว้หาไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ กูก็มุ่งอย่างเดียวเลยนะครับทางนี้ วันนี้ก็ไปสารคามนะครับโอ้สารคามน้ำไม่ต้องรถเลยอ๋อ เอ็กซ์ สาม นะครับทะเบียนอะไรวะเนี่ย <coughs> กรุงเทพอ่ะไปนครราชสีมานะครับ เดินทางปลอดภัยครับโอเคใครเจอแถวๆนั้นก็ทักทายได้แล้วกันนะครับ ถ้าใครเจอมาก็ทักทายได้สวัสดีนะครับหนุ่ยโปรเทคตึงนะครับ สิทธิวิมานอสูรนะครับพี่หนุ่ยเรานะ ดีครับเดินทางปลอดภัยโอเคครับนายอังคารชูชื่นนะครับเดินทางปลอดภัยประภัยศรีพวงทวีนะครับเราเป็นคนเดินทางบ่อยอยู่แล้วอ่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับเสียงเริ่มจะเข้าที่มานะครับคิดถึงอาจารย์ครับช่วงนี้ดวงไม่ดีอยากไปหาอาจารย์ครับเข้ามาแล้วกันแล้วนะครับผม นะเข้ามาแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วกันถ้าดวงไม่ดีเข้ามาหากันนะครับส่วนใหญ่มาหาผมเนี่ยนะครับดวงไม่ค่อยดีทั้งนั้นแหละนะครับดีๆไม่ค่อยมีใครหาผมเท่าไหร่นะแปลกนะครับรวยๆดีๆไม่ค่อยมาหาคุณกวีหรอกนะครับส่วนใหญ่นี่ก็เจ๊งๆนะครับผมนะหรือไม่ก็บรรลัยเมื่อไหร่มาหากูเมื่อนั้นแหละนะครับที่อื่นไม่รู้นะครับเขารักษาไม่ได้มาหากูหมดแล้วนะครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยผมนี่เปรียบเสมือนเป็นอาจารย์นะครับผมนะที่เขาเป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วอ่ะนะไม่เป็นไรครับโอเคชุมพลพลเอี่ยมไม่เป็นไรอะไรวะเนี่ยให้พลนะไม่โผล่เลยนะครับปีนี้สวัสดีเจ๊เจ้าโอนะครับแม่ค้าขายส้มโอ เดินทางปลอดภัยโอเคครับหนูสานะครับอาจารย์ด่าผมก่อนครับตัวไอสัตว์กูด่าไปแล้วไอชิบหายนะ ด่าแล้วนะครับด่าแล้วด่าแล้วกลัวหลายๆคนคิดถึงกันนะครับไปวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับสารคามนะครับไปสารคามวันนี้ไปสารคามนะครับ ไอ้แม็กอกหักอยู่แม็กไม่เห็นทักมาเลยสัตว์นะครับแอดมินนะครับช่วงนี้อกหักอยู่ไม่รู้อกหักจริงอกหักปลอมนะครับ อาจารย์คอเจ็บเสียงดีแล้วเหรอครับยังไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับไม่ได้ไปหาเลยครับคิดถึงครับผมโอเคอังคารชูชื่น <coughs> ว่างก็เข้ามาแล้วกันคิดถึงอาจารย์ตลอดครับมึงเจ็ดแปดมึงมานะมึงคิดถึงกูตลอดเลยสัตว์เจ็ดแปดได้เข้ามาแล้วกันเนี่ยนะครับเข้ามาเจ็ดแปดธันวาคมนี้นะครับมาอาบน้ำมงน้ำมนต์ประจำปีนะ มาดูความเปลี่ยนแปลงของสำนักแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วกันมาร่วมกันสร้างองค์ปู่แล้วกันนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดวิวแล้วนะครับก็ช่วยๆกันแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับหลายๆคนที่ เรียกอะไรนะครับผมนะพยายามที่อยากจะเดินทางมาหาอะไรต่างๆนะครับโอกาสดีนะครับมารวมตัวกันวันที่เจ็ดที่แปดเลยแล้วกันนะครับมันมีลงทงลงทานต่างๆใครจะร่วมลงทานก็มาร่วมได้นะครับที่ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับจะมีเบอร์โทรใครจะร่วมลงทานอะไรต่างๆนะ อาจารย์ผมรักอาจารย์ครับโอเคครับศิลานะครับผมรักเหมือนกันครับอยากให้อาจารย์แวะอะไรวะเนี่ยโอ้ยอาจารย์แวะมาแวะมัดด้าขอนแก่นจังเลยครับอยู่ตรงสี่แยกมัดด้ากูขับฟอร์ดครับกูไม่รู้จะแวะไปมัดด้าทำไมล่ะนะครับพี่ฮานะแวะขับฟอร์ดแวะเข้าไปศูนย์มัดด้านะเออเอา ถ้าผมไม่ไปจะถ้าผมไปหาอาจารย์จะไปสักยันต์ด้วยครับเข้ามาแล้วกันครับมาสักได้สวัสดีครับอยากไปเติมพลังหน่อยครับเข้ามาเลยแล้วกันครับมาเติมแล้วกันรอยสักต่างๆนะครับเข้ามานะ เบญจมาพรนะโอเคแล้วใครสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยอาจารย์โอเคคุณแม่อ้อยนะ <coughs> ว่าอาจารย์เป็นหนึ่งในใจลูกศิษย์เสมอโอ้โหหนึ่งในใจนะนี่ฮะนะเออเอาสวัสดีครับสวัสดีนัทนัทอะไรเนี่ยนะครับใครวะเนี่ยเฮ้ยนะเออเอาเมลดานะครับเมลดานะครับวันนี้ไม่ได้ไปถึงอุดรนะครับวันนี้มาแค่สารคามพอนะครับเล่นเล่นเล่นอยู่แถวสารคามเมื่อคืนนี้สารคามน้ำไม่ต้องร้านเหล้าอันไหนดีเด็ดนะครับยังไงก็แนะนำมาแล้วกันครับสารคามนะสงสัย คืนนี้นะครับอาจจะได้นั่งกินเหล้าคนเดียวแล้วนะครับวันนี้มาคนเดียวนะครับมาเดี่ยวๆเลยนะครับไม่ได้มากับใครเลยนะครับตอนนี้นะช่วงนี้ฉายเดี่ยวตลอดแล้วนะครับสวัสดีค่ะอีสานเลิศรถนะครับสตรีดีเซลเออเอาโอ้โหรถมันติดจังเลยวะเนี่ยครับวันนี้ อืม เดินทางปลอดภัยค่ะโอเคครับขอบคุณมากเลยนะที่เดินที่อวยพรให้เดินทางปลอดภัยครับแต่ตอนนี้กูรู้สึกว่าทางเทิงเนี่ยมันทำนะครับมันก็ทำให้รถมันติดนะครับมันทำให้เดินไม่สะดวกโอเคครับสวัสดีครับพี่บอยครับนะต้องไปเพิ่มพลังด้วยฝ่าเท้าครับผมนะโอเคนะพี่บอยถ้าเกิด โสดเมื่อใดเนี่ยนะครับก็มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาเที่ยวนะครับพาแรดนะครับผมก็เที่ยวเที่ยวแรดๆตลอดเลยนะครับ สไตล์ผมนะครับถ้าเกิดกลัวเมียนะครับเราออกจากแก๊งผมไปนะครับถ้าเกิดไม่กลัวเมียเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวกูพาเที่ยวเองนะครับผมนะแต่ส่วนใหญ่ลูกศิษย์กูก็กลัวเมียทั้งนั้นเลยแหละนะครับก็ไม่ค่อยได้กล้าเท่าไหร่นะ มากับคนอื่นนะครับก็ยังไว้ใจได้มาขุนกวีที่ไม่รู้เป็นที่อะไรนะครับกลัวแม่งไอสัตว์พาไปนอกลู่นอกทางนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดเที่ยวผมจะรู้นะครับถ้าเกิดแดกเหล้ากูเมาอย่างเดียวครับเรื่องสาวกูไม่ยุ่งนะครับเน้นแต่สุรานะครับประมาณนั้นเลยนะสวัสดีตาดุลนะครับตาดุลมาคนเดียวหาเพื่อนข้างๆหน้าครับผมเนี่ยครับไม่มีครับมาคนเดียวครับ <coughs> นะ มาคนเดียวตลอดเลยนะครับช่วงนี้นะครับ อีซูซุไอ้ไม่ใช่อีซูซุไอสัตว์เมื่อก่อนอีซูซุตอนนี้ฟอร์ดครับฟอร์ด นะครับตอนแรกว่าจะเอาจี๊ปมานะครับกูขี้เกียจนะครับ ช่วงนี้ฝนตกอยู่นะครับก็เลยขี้เกียจขับมาก็ขับฟอร์ดดีกว่านะครับดุดันไม่เกรงใจใคร แดกน้ำมันไม่เกรงใจกูนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่ารถแม่งโคตรติดเลยนะครับเมื่อไหร่มันจะหลุดสักทีนะโอ้ยเมื่อคุณนะครับข้างหน้าก็เป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวนะช่วงนี้มันน่าจะเกี่ยวข้าวหรือเปล่านะเดี๋ยวรอสักพักมันก็คงจะดีขึ้นแหละนะสวัสดีครับมาเที่ยวเกาะสีชังบ้างครับเกาะสีชังมันอยู่จังหวัดไหนวะเนี่ยเกาะสีชังได้ครับกูไปหมดแล้วนะครับรอแล้วกันแล้วครับรอแล้วกันผมไปเที่ยวหมดแหละนะอันนี้ผมไปพระป่านะครับเอ้ยไม่ใช่กฐินผมไปงานกฐินครับช่วงนี้หน้ากฐินพอดีพระอาจารย์ก็ทักมานะครับพี่ลายนะครับวันที่หนึ่งที่สองก็เลย ต้องมานะครับต้องมาแล้วนะครับสารคามน้ำไม่ต้องครับโอเคครับ นะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยกินน้ำอยู่แล้วนะครับแดกโซดาครับไม่ชอบกินน้ำ <laughs> นะเออถ้ากินเพียวกินเพียวเลยแหละนะครับก็แล้วแต่อารมณ์นะครับว่าเฮ้ยกูจะกินอะไรนะครับเหล้านี่ส่วนใหญ่ผมกินได้ที่ยี่ห้อครับคอสำส่อนครับไม่มีอะไรผมก็กินครับอะไรที่เมานะ เป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรเป็นอะไรที่เปิดเผยอยู่แล้วนะครับอาจารย์ในสไตล์ของผมนะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะครับ น้าอ้อยขออนุโมทนาสาธุด้วยครับโอเคครับน้าอ้อยนะอ้อยไหนไม่รู้แหละขอดื่มน้ำก่อนแล้วกันครับน้ำยังไม่ได้แวะเลย สวัสดีครับทางภาคอีสานนะครับใครชวนกินเหล้าที่บ้านได้นะครับแวะได้เลยนามาเดี่ยวคนเดียวครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับผมอืม กินง่ายอยู่ง่ายครับกินง่ายอยู่ง่ายนะ เนี่ยสบายๆครับแม่รถติดจังเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเลยครับสวัสดีเลยแล้วกันนะครับอาจารย์เอาบุญมาฝากป้าด้วยนะครับได้ครับเดี๋ยวบุญมาฝากแล้วกันนะ ไปสารคามครับไปวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับซาโบนะครับซาโบผมเขียนมาแล้วนะครับจะมาวัดป่าวังน้ำเย็นที่สารคามนะครับนี่อีสานพรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับแล้วผมพรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์รับสิทธิ์นะครับผมเป็นคนที่ ทำอะไรยังไงก็ ไม่ลืมเสาร์อาทิตย์แหละนะครับเพราะคนเดือดร้อนยังมีอีกเยอะนะครับสวัสดีครับกาฬสินธุ์ เอฟ ซี กาญจนบุรีมาเชียงใหม่บ้างจ้าเชียงใหม่ไปแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะเร็วๆนี้แหละครับคงได้ไปนะครับเดี๋ยวรอให้หมดหน้าฝนก่อนแล้วกัน กำลังจะไปสารคามเลยครับโอเคครับอาจจะได้เจอกันที่สารคามแล้วกันนะครับใครที่ไปนะ มาเที่ยวระยองบ้างครับโอ้ระยองก็เพิ่งไปมานะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ไปนะไปเสม็ดเสร็จทุกลายมานะครับระยอง นะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณปากช่องนะครับเพราะเมื่อคืนนี้นอนแถวนี้นะครับนอนแถวนี้นะ เมื่อคืนนอนพักอยู่แถวนี้นะครับนอนพักอยู่แถวนี้ อืม สวัสดีครับฉายเดียวเลยครับโอ้ฉายเดียวครับฉายเดียวนี้ฉายเดียวประจำแล้วครับฉายเดียวประจำแล้วนะครับ <coughs> ช่วงนี้ไปไหนก็ไปคนเดียวนะครับฉายเดียวดีกว่านะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเลยแล้วกันต่างคนก็ต่างเขาก็ มีธุระนะครับอะไรต่างๆนะครับก็เลยไม่อยากรบกวนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ทั้งมีธุระครอบครัวนะครับหรือไม่ก็มีงานมีอะไรต่างๆนะครับผมก็เลย มาคนเดียวสบายๆนะครับไม่ง่ายดีนะครับไม่ต้องเป็นภาระหรือเดือดร้อนใครนะครับก็สบายๆนะครับสบายๆเลยนะ แต่ละคนก็มีภาระมีครอบครัวมีการมีงานทำอะไรต่างๆแม่อาจารย์ไม่เอาคนอื่นมาด้วยครับนู่นนี่นั่นโอ้เขามีภาระครับเขามีหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะครับหาเงินดีกว่านะครับมากับผมไม่ได้ตังค์นะครับประมาณนั้นเสียเงินเสียทองด้วยนะ <laughs> สวัสดีนบนะครับรถติดหนักมากขอให้เดินทางปลอดภัยครับโอ้ติดจริงครับติดจริงจานแวะไปบ้านยางตำบลลำดวนอะไรวะ ตำบลลำดวนอำเภอกระสังบุรีรัมย์หน่อยนะจ้าใกล้สารคามมีท้าวเวสกูเวนอยู่ครับผมกูไม่แวะแล้วครับไอ้สัตว์นะกูมาสารคามครับขี้เกียจแวะครับผมมาเที่ยวนครศรีบ้างครับอาจารย์โอเคครับผมนะสวัสดีนะครับนั่นเล็กเดมอนนะครับผมนะทำงานครับพี่เล็กนะพอดีเมื่อคืนนี้นอนอยู่แถวนี้แหละนะครับนะนอนอยู่แถวนี้ก็เลยขี้เกียจย้อนกลับไปแล้วนะครับผมเนี่ยเอาเงินดีกว่าครับเสียการเสียงานไม่ดีนะครับค่า Fortuner แม่งก็เดือนกับสองหมื่นนะครับผมสบายๆ นะเดี๋ยวเดียวสบายครับสวัสดีจิตลังสรรค์นะครับสวัสดีจิตลังสรรค์นะครับ อาจารย์ตลกครับผมโอเคนะสวัสดีครับอาจารย์ครับผมนะสวัสดีครับวัดป่าวังน้ำเย็นก็มีครับท้าวเวสสุวรรณมีหมดแหละนะครับมีทุกวัดครับเอาง่ายๆเลยนะ เหมือนมีอะไรสิงอยู่กระหม่อมผมครับอาจารย์ครับโอ้โหเฮียมีอะไรสิงอยู่กระหม่อมครับหลุดมาแล้วครับล็อตหนึ่งแล้ว นี่กูหาปั๊มพีทีแดกกาแฟยังไม่ได้เลยครับกูก็ไม่รู้แม่งมันหายากเหลือเกินแล้วนะครับเส้นมิตรภาพนะ <coughs> ค่อยไล่อยู่ช่วงนี้ติดพีทีครับนะอร่อยดีนะครับอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะ ร้อยสิบหกวิวนะครับเดินทางปลอดภัยหลุดมาแล้วนะครับหลุดมาแล้วนะครับหลุดมาแล้วนะ นี่ก็เพิ่งออกมาแล้วนะครับผมพอดี อาจารย์พูดเพราะจังครับวันนี้นี่นี่กูพูดเพราะเหรอครับโอ้โหเฮ้ยนะ ขอบคุณแล้วกันนะครับที่ชมมาพูดเพราะนะมันเพราะตรงไหนมาชดหรือเปล่าวะ <laughs> อ่านะครับนี่อะไรบ้างเนี่ยดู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 เดี๋ยวดูก่อน ระวังเอาหลุดมานิดนิดหน่อยแล้วครับตอนนี้นะครับหลุดจากทางรถติดมาแล้วนะครับก็น่าจะไหลได้เรื่อยๆนะครับไหลได้เรื่อยๆเดินทางปลอดภัยนะไอเจอแถวสารคามก็ทักทายหากันได้นะครับทักทายหากันได้นะครับผมนะ มาเดี่ยวมาคนเดียวนะครับเพราะว่า ภาระลูกศิษย์ผมก็เยอะนะครับช่วงนี้หลายๆคนก็ทำงานทำการกันนะครับ นะเออมีงานติดงานกันบ้างอะไรบ้างนะครับก็มาอย่างนี้สะดวกดีครับมาอย่างนี้สะดวกดี อ๋ออ้อยครับน้องอ้อยนะครับอ้อยประภาพรนะครับเจ๊อ้อยเรานะครับผมไม่รู้อยู่ไหนครับตอนนี้นะอ้อยนะ <coughs> ร้อยสิบห้าวิวแล้วนะครับ จับพวงมาลัยแป๊บก่อนนะครับ เวลารถคันนี้ไม่จับพวงมาลัยมันก็ชอบเตือนครับ มางานกฐินนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นวันพรุ่งนี้นะครับผมอาจจะเข้าไปหรือไม่ก็เย็นนี้เย็นๆอาจจะเข้าไปนะครับก็ดูก่อนแล้วกัน แล้วว่าผมก็เตรียมปัจจัยมาร่วมบุญนะครับก็ขับไปแล้วก็ วันพรุ่งนี้กลับนะครับกลับพรุ่งนี้นะครับอาจจะสายๆหน่อยก็กลับแล้วนะครับเพราะว่า มีภารกิจวันเสาร์นะครับก็ไม่อยากจะกลับเย็นมากนะครับ วันที่แปดนะครับโอเควันที่แปดเข้ามาแล้วกันนะครับวันที่เจ็ดแปดธันวาเนี่ยนะครับก็คือรับลูกศิษย์นะครับเข้ามาแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ลูกศิษย์งานคืนสู่เหย้าชาววิมานอสูรนะครับเจ็ดแปดธันวาคมนี้นะครับก็เราเราเข้ามาแล้วกันอาบน้ำมนต์แหละนะครับก็สามารถล้างสิ่งชั่วร้ายนะครับล้างพวกสิ่งไม่ดีได้นะครับได้นะครับในการอาบน้ำมนต์ผมคือปีหนึ่งครั้งเดียวเองนะครับ ที่อาบให้นะครับ ใช่พี่ไทยธนาวุฒิเปล่าครับผมอ๋อไม่ใช่อะไรนะครับผมไม้พี่ลมพรครับผมในประมาณนั้นนะครับหรือไม่ก็หม่ำจกมกนะครับสองอย่างนะครับไม่ใช่ไทยธนาวุฒินะครับแม่ นะส่วนใหญ่คนก็บอกว่าอาจารย์นะครับหน้าเหมือนพี่หม่ำจกมกจังเลยนะครับบางทีไปเจอน้ำปลาร้าไม้นะครับก็บอกผมหน้าเหมือนไม้พี่ลมพรครับ ก็กูบอกแล้วงานกฐินไงวัดพระป่าวัดวัดพระป่าวังน้ำเย็นนะครับมาได้นะครับงานกฐินนะครับผมมางานกฐินวันที่หนึ่งที่สองครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองนะหนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง งานกฐินวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับก็มาร่วมบุญกันได้นะครับจะกำลังสร้างท่านกำลังสร้างพระ ปางนั่งเมืองนะครับปางนั่งเมืององค์ใหญ่มากเลยนะครับผมก็ นะมามามาร่วมบุญด้วยนะครับปางนั่งเมืองนะครับปางนั่งเมือง อยู่บ้านค่ะอาจารย์ที่นครศรีโอเคครับอาจารย์ตลกจังครับไอ้เฮียนบอกกูหน้าเหมือนไทยเท่านะมันบอกว่ากูหน้าเหมือนไทยธนาวุฒิกูก็บอกกูหน้าคล้ายๆกับไม้พี่ลมพรหรือไม่ก็หม่ำจกมกนะครับผมประมาณนั้นเลยดาราดังด้วยครับนะอีหอกหัก <coughs> นะโอเคครับเป็นไรไปได้หมดแล้วนะครับเป็นไรเป็นเป็นให้ทุกคนได้หมดเลยแหละนะครับ นะธรรมดาอยู่แล้วร้อยสามวิวครับอนุโมทนาบุญนะครับผมติดตามมานานแล้วจ้าโอเคครับผมติดตามมานานแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมไปผมอยู่วัดพระป่าวัดวัดพระไอ้วัดป่าวังน้ำเย็นอยู่แล้วนะครับในวันพรุ่งนี้นะ งานกฐินก็น่าจะคนเยอะนะครับคนเยอะยังไม่ไล่โรงแรมรอนเลยนะครับต้องดูว่าโรงแรมเต็มหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ก็ สบายๆชิวๆแล้วนะครับขับไม่ติดแล้วแต่ไม่รู้มันจะไปติดด้านหน้าอีกหรือเปล่านะครับ เส้นมิตรภาพมัน ติดนะครับช่วงนี้ น่ารักตลอดครับชอบอาจารย์มากค่ะแหมไอ้เหี้ยมีแต่คนชอบกูขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับชอบผมก็ดูคลิปผมเยอะๆนะครับดูดูทุก อี พี เลยก็ดีเหมือนกันแหละนะครับถ้าเกิดมีคลิปมีอะไรต่างๆก็เข้าไปติดตามแล้วกันนะ ก็ออก ไทยรัฐแล้วนะครับพรุ่งนี้เจอพรุ่งนี้เจอของจริงครับเจอของจริงนะครับถ้าเจอก็ทักแล้วกันแหละนะครับผมก็แต่งตัวเหมือนเดิมแล้วนะครับแบบนี้นะครับชุดกินชุดเที่ยวชุดเดียวกันนะครับชุดทำพิธีชุดเที่ยวชุดเดียวกันนะครับอาจารย์วันนี้วันฮาโลวีน แต่งตัวคืนนี้จะอ๋อผมก็คงเป็นหมอผีแหละนะครับนะผมก็คงจะเป็นหมอผีนะครับผมก็คงจะเป็นหมอผีใครโทรมาเนี่ยผมผมก็เป็นหมอผีนะครับสักครู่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 นะ โอ้ยใครโทรมา แป๊บนึง แป๊บนึงครับ โอเคต่อนะครับหนูอยู่แถววัดป่าวังน้ำเย็นพอดีเลยค่ะอ๋อโอเคครับก็เจอกันก็ทักทายแหละนะครับผมก็ชุดชุดนี้เลยครับ ทั้งรักทั้งชอบค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหรักชอบมากก็โอเคครับขอบคุณที่รักกันแล้วกันนะครับร้อยคนนะขอให้รักผมเยอะๆผมก็ดีใจแล้วไม่ต้องรักเยอะหรอกรักน้อยๆนะครับแต่รักนานๆพอแล้วนะครับผมนะโอเค รักแบบที่ไม่ทำร้ายกันก็โอเคแล้วนะครับผมนะดีใจแล้วนะครับดีใจแล้วนะครับโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งขี้นกนะครับติดหน้ารถ ฝนตกหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับทางภาคอีสานนะครับแต่อยากสัมผัสลมหนาวเหลือเกินนะครับ feel ที่ได้ผมอยากจะไปนั่งเถียงนาและแดกเหล้าซอยจุนะครับประมาณนั้นเลยนะครับมันเป็นวิวนะครับที่แบบ หลักล้านเลยนะครับกินเหล้าทุ่งนา นะครับแล้วก็ กินลาบก้อยซอยจุอาหารอีสานน่าจะอร่อยน่าดูเลยนะ แล้วกูก็ไม่รู้ครับไอ้เหี้ยนะครับมึงก็ไปแต่เช้าแหละนะครับมึงหาข้อมูลดูครับเริ่มพรุ่งนี้กี่โมงครับ นะครับกูไม่รู้ครับผมไม่ใช่เจ้าวาดครับนะลองไปหาข้อมูลที่วัดเลยแล้วกันครับมาถามกูนะครับกูก็ไปเหมือนมึงแหละนะไอ้หอกหักมึงมาถามกูจะรู้หาอะไรครับผมนะกูก็ประมาณมึงก็ต้องไปมึงก็ไปเช้าก็ได้นะครับมึงจะไปตอนค่ำก็แล้วแต่เองเลยแหละนะครับ ถามผมว่ามันเริ่มกี่โมงครับกูไม่รู้ครับไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยจริงๆนะครับแต่ก็สายๆก็ไปแล้วกันนะครับนะสายๆก็เข้าไปแล้วกันนะ ถ้าเกิดผมเป็นเจ้าวาดแต่ผมจะบอกได้นะครับเอ้ยเริ่มกี่โมงนะประมาณนั้นแหละนะครับมึงมาถามกูกูก็ยังอยู่แถวนี้อยู่เลยครับกูจะไปรู้ได้ไงครับว่าเริ่มกี่โมงอีหอกหักนะอีเวนนะครับมึงถามกูเป็นเจ้าวาดเลยอีหากูก็ไปเหมือนมึงอะไรชิบหายนะครับแม่กู <coughs> เอาต่อครับ เจ้าอาจารย์ตลอดสิ้นชีพโอ้โหขนาดนั้นเลยมึงอีหารอกูซะสนตดลุกเลยนะ แล้วอาจารย์ตลอดสิ้นชีพนะครับเออเอาเอาเอา สิทธิ์พัทยาพ่อน้องอ๋อพ่อน้องบวยคิดถึงครับอาจารย์โอเคครับขอให้ผ่านมรสุมในชีวิตไปแล้วกันแหละนะครับตัวผมเองผมบอกแล้วนะครับว่าเอ้ยเอ๊ะ อะไรที่เป็นความสุขผมผมอยากไปไหนผมไปนะครับผมอยากทำอะไรทำเพราะว่าบ่วงในตัวผมเนี่ยนะครับผมก็ค่อยๆตัดไปทีละบ่วงละบ่วงไปนะครับผมมีเวลา วันนี้งานเริ่มวันแรกด้วยอ๋อวันนี้งานเริ่มวันแรกงานอ๋องานวันนี้วันนี้เขาเริ่มแล้วเหรอครับถ้าเริ่มผมก็เข้าไปวันนี้เลยแหละนะครับนะถ้าเริ่มแล้วผมก็เข้าวัดวันนี้เลยครับดูท่าแล้วนะ นะเออวันนี้น่าจะแบบวันเตรียมงานแหละนะครับผมอาจจะเข้าไปก่อนนะครับวันเตรียมงานนะครับพรุ่งนี้หลวงพ่อคงยังไม่ค่อยมีเวลานะถึงสารคามวัดเมื่อไหร่ว่าจะเข้าไปเลยนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะ ไปดูก่อนนะครับ ว่าจะเอาเงิน ค่า กฐินนะครับเอาไปร่วมด้วยนะครับ ร่วมด้วย <coughs> สวัสดีสุภาพรนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะ เก้าสิบแปดแล้วนะครับจะมีวาสนาได้เจอโอ้โหได้เจออยู่แล้วนะครับถ้าอยู่สารคาม สวัสดีครับสวัสดีป้ามน้อยนะครับขอให้ขายที่ได้นะครับเร็วๆวันวันวันคืนนี้แล้วกันนะครับผมนะเป็นตามที่หวังไว้นะครับขอให้ไร้อุปสรรคใดๆแล้วกันนะป้านะ สบายๆนะสบายๆนะป้านะเออเอา แหมเวลา <coughs> ไอไออะไรนะอืม อันนี้ก่อน สนใจเด็กหนุ่มอะไรไม่รู้อ่านไม่สนใจแล้วเนี่ย สนใจเด็กหนุ่มสักคนเอาไว้ชงเหล้าไหมครับอ๋อไม่ชอบนะครับเด็กหนุ่มครับชอบสาวๆครับนะถ้าแดกเหล้าร้านไหนนะครับมีแบบคนชงเหล้าหนุ่มๆไม่เข้าครับไม่ชอบครับผมนะชอบผู้หญิงครับไม่ได้ชอบผู้ชายหนุ่มๆนะครับชงเหล้านะ <laughs> โอ้แม่ไอ้เหี้ยสนใจเด็กหนุ่มๆสักคนชงเหล้าไหมถ้าสาวๆชงเหล้าเราพอได้นะไอ้เหี้ยหนุ่มๆไม่เอาแล้วนะครับ นะ ไม่ถ้าหนุ่มๆนี่กูชงแดกเองดีกว่าครับอยู่บ้านดีกว่านะครับผมนะโอ้แหมน้องแตงโมนะเข้ามาด้วยครับนะน้องน้องแตงโมนายางนะครับตอนนี้นะครับผมนะช่วงนี้กำลัง sweet in love อยู่แล้วนะครับไปฮันนีมูนอยู่ธรรมชาตินะครับน้องแตงโมนะขอให้มีความสุขแล้วกันแหละนะครับผมนะเอาเดินทางปลอดภัยครับผมโอเคครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ ยังปักช่องอยู่ครับยังปักช่องอยู่นะครับเดี๋ยวก็สักพักหนึ่งนะก็ไม่นานหรอกผมว่าสารคามแป๊บเดียวนะครับไม่ไกลเกินเท้าผมขยี้นะครับเร็วมากนะครับผมเป็นคนขับรถไวครับไม่ช้าเท่าไหร่ เดี๋ยวจับไปวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับวันนี้ก็คงจะอยู่สารคามนะครับคืนนี้พรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะครับไม่ต้องห่วงมาคืนเดียวพอนะครับเป็นอะไรที่ทำคือเป็นคนที่ทำปุ๊บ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 ทำเลยนะครับนะออกแล้วออกเลยนะครับคิดไวทำไวนะคิดไวทำไว ร่วมบุญนะจะโอ้ไม่ต้องโอนหรอกครับผมร่วมเองนะครับไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสครับเดี๋ยวหาว่าผมแม่งไอ้เหี้ยนะไปงานกฐินแล้วไอ้สัตว์มีแบบร่วมบุญร่วมอะไรอีกครับเดี๋ยวหาว่ากูแดกเงินอีกนะครับรำคาญครับนะกูเอาเงินกูเองเลยแหละนะครับทำบุญนะครับขี้เกียจครับนะเออ <coughs> เดี๋ยวไว้วันไหนร่วมบุญค่อยว่ากันแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดงานบุญงานอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวว่ามาร่วมบุญสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณโนก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะ แต่งานพวกกฐินอะไรต่างๆครับกูไปเองดีกว่าครับผมบางทีมาเขียนว่าร่วมบุญบัญชีนี้ต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับโอ้ยเฮียแม่งเอาบัญชีวัดไปดีกว่าแต่ผมไม่มีบัญชีวัดนะครับไม่ง่ายเลยนะครับใครมีมีใครมีบัญชีวัดก็แปะบัญชีวัดไปเลยแล้วกันนะครับโอนเข้าวัดไปเลยนะครับไม่ต้องโอนให้ผมหรอกนะครับ ถ้าโอนโอนให้วัดเข้าเข้าวัดไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นข้อคอรหานินทานู่นนี่นั่นอีกโอโอนเข้าบัญชีกูอีกโอตายนะครับ อะไรครับเพราะผมก็ไปทำที่วัดเหมือนกันนะครับใครอยากจะทำก็ไปทำที่วัดแหละนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับก็น่าจะหาบัญชีไม่ยากนะครับ search ในเน็ตก็ search ดูแล้วกันนะครับ <coughs> โอ้ยเหี้ยคันคอไว้ นะ เออ เดี๋ยวรอผ่านนี่ก่อนนะครับเส้นทางที่ว่าเขาทำทางนะครับสาธุครับเออ แปดสิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้ สาธุสาธุเออเอา สองอาทิตย์นี้นะครับรับลูกศิษย์เหมือนเคยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมก็ ถึงสำนักวันพรุ่งนี้แล้วนะครับเป็นคนที่มาไวไปไวครับเช้าก็กลับแล้วนะครับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนเช้านะครับเรียบร้อยเสร็จกลับเลยนะครับผมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วว่องไวครับแคล่วคล่อง <laughs> ไม่ต้องห่วงว่า จะช้าจะแรงต่างนะครับไม่ไม่ไม่ช้าแน่นอนครับ ปึ๊บโอ้โหมอไซค์เยอะครับเส้นนี้ สงสัยหน้าหนาวคนกำลังใจนี่นะครับออกทริปออกเที่ยวกันนะ ออกทริปออกไปเที่ยวกัน สวัสดีใบหม่อนครับสวัสดีครับสวัสดีนัดอะไรนี่นาดนาดนาดอะไรก็ว่านไปนะครับไม่ได้ดูชื่อ ก็ขออภัยแล้วกันนะครับตกหล่นขออภัยแล้วกันเพราะว่าผมขับรถไปด้วยนะครับแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับแต่หาปั๊มพีทีแดกกาแฟยังไม่ได้นะครับตอนนี้ นะ แม่แถวๆนี้ไม่มีพีทีเลยเอ้ย รถน้ำมันไว้คันเบ้อเร่อเต็มถนน เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับหาปั๊มพีทีก่อนกาแฟไม่ได้กินเลยแต่เช้านะครับ เดินทางปลอดภัยท่านแน่มา มาคนเดียวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเด็กเอ็นเดี๋ยวเด็กเอ็นรอโอ้ย <coughs> ผมไม่ค่อยได้ ชอบแบบแบบนี้นะครับแนวนี้เท่าไหร่ครับผมเป็นคนกินเหล้านะครับก็คือกินนะครับไม่ค่อยได้แบบ คิดถึงผู้หญิงนะครับถ้าคิดถึงผู้หญิงของสาวๆมาแล้วครับผมนะจริงๆแต่ตอนนี้สันโดษครับอยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวครับช่วงนี้นะ ตรงนี้อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวนะสบายๆครับสบายใจนะครับอยู่คนเดียวสบายใจ สวัสดีหันษานะหันษา อนงนะครับอนงนะ สวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันที่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราหาปั๊มพีทีก่อนตอนนี้ผม ยังไม่เจอปั๊มเลยครับ พอถ้าเข้า เอ็ม แปด แล้วยาวเลยครับมันไม่มีนะครับไม่มีแล้วนะครับ ปั๊มนะครับยาวเหยียดเลยนะน้ำมันก็ต้องเติมให้พอก่อน ไปวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับไปวัดป่าวังน้ำเย็นนะใคร เจอก็ ทักทายได้นะครับก็ชุดนี้แหละนะครับผมนะชุดนี้เลยครับชุดนี้เลยครับชุดอาจารย์ขุนกวี ศรีสยาม ไม่เอาลูกศิษย์ไปเป็นเพื่อนหรอครับเขาติดธุระกันนะครับลูกศิษย์นะครับเขาก็มีธุรงธุระป่าปากันนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการงานนะครับอยู่กับครอบครัวบ้างนะครับแล้วก็ มีการมีงานบ้างนะครับพอเกิดผมเอาเขาไปนะครับเขาก็จะ เสียการเสียงานนะครับนะครอบครัวเขาก็จะ ขาดความอบอุ่นแหละนะครับผมก็เลยนะครับเลือกที่จะไปคนเดียวดีกว่านะครับนะให้เป็นคนขาดความอบอุ่นคนเดียวพอนะครับให้ลูกศิษย์เขาอบอุ่นพอแล้วนะ น้องงานเงินอะไรต่างๆเขาก็มีกันนะครับครอบครัวเขาก็มีกันนะครับไม่อยู่ครอบครัวนะครับอยู่ครอบครัวนะ เออเดินทางปลอดภัยครับโอเคครับนายหญิงนะ มาเที่ยวลาวได้อ๋อลาวเดี๋ยวไปครับลาวไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวก็ไปครับไม่นานแล้วนะครับ <coughs> เร็วนี้แหละครับได้ไปแน่นอนครับลาวเจอพีทีครับโอ้โหนะ เจอปั๊มพีทีแล้วครับโอ้สบายนะครับสบายแล้วได้สบายแล้วปั๊มพีทีมหาสารคามแวะหาหนูบ้างค่ะเออเอาได้ครับมึงก็แวะมาหากูเนี่ยนะ อืม ลูกศิษย์สารคามแวะมาหาหนูบ้างครับลูกศิษย์ ปังทุกคนนะครับงานเขาเยอะกันนะครับไม่ง่ายครับก็เลยไม่อยากไม่อยากจะรบกวนกันนะครับหลายคนถามว่าอาจารย์ไม่เอาลูกศิษย์มาด้วยครับผมมาคนเดียวได้ครับกูยังไหวอยู่ครับกูยังไม่แก่ครับพี่ฮา กูยังขับรถเองสบายอยู่ครับยังเฟี้ยวอยู่ครับยังแดกเหล้าได้อยู่ครับนะเออไม่เป็นไรครับให้เขาอยู่ทำงานแล้วก็อยู่กับครอบครัวไปครับสบายใจกว่านะครับผมนะมาอยู่กับผมก็คอยเขาเรียกอะไรนะครับ นะไม่รู้ว่าตั้มเต็มใจมาหรือโดนบังคับมาหรือเปล่านะครับประมาณนั้นเลยนะครับผมก็เลยนะครับมาอยู่แบบนี้คนเดียวดีกว่านะครับแยกมาอยู่คนเดียวดีกว่านะครับผมสบายใจนะครับสบายใจ อืม งั้นเกือกมานี่ร้านคาร์บอยเดี๋ยวหาหมวกสักใบหนึ่งใส่ดีกว่าไหมครับดีไหม คิดถึงเสมอครับแม้ไม่ได้เจอกันโอเคครูวอครับมากินแจ่วฮ้อนค่ะอัญชลีโสกิมนะครับเอาค่อยว่ากัน ลูกศิษย์ไปก็นั่งเฉยๆครับอาจารย์ขับก็ถูกครับกูไปกูก็ขับรถเองอะนะครับเอาง่ายๆเลยนะ กูไปกูขับรถเองนะครับกูก็เลยมาคนเดียวได้ครับสบายๆอยู่แล้วนะครับสบายๆนะ ขับรถปลอดภัยครับเดี๋ยวไปหาค่ะโอเคครับเดี๋ยวไปหาเข้ามาแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วกันร้อยสองวิวแล้วนะครับตอนนี้ถึงปั๊มพีทีครับเดี๋ยวกูคุยแป๊บนึงก่อนแล้วกันกินน้ำแป๊บนึงนะ <coughs> อุ้ยสมาชิกใหม่เอ้า สมาชิกใหม่ก็ใหม่ครับ ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์สิบปีแล้วครับโถ่ไอสัตว์กูยังเป็นอาจารย์ไม่ถึงสิบปีเลยเฮีย กูเพิ่งมาเป็นอาจารย์เนี่ยประมาณห้าปีได้นะครับมึงจะเป็นกูสิบปีนะ อยากเห็นอาจารย์ใส่หมวกครับก็ตอนช่วยน้ำท่วมกูก็ใส่หมวกไงลองไปดูแล้วกันนะครับอาจารย์ เดินทางคนเดียวเปี่ยวเอกาครับสบายๆครับสบายๆครับเดินคนเดียวโอเคแล้วนะผมว่านะ จะได้ไม่ต้องรบกวนใครนะครับเพราะว่าภาระหน้าที่การงานอะไรต่างๆเขาก็มีกันนะครับนะครอบครัวต่างๆเขาก็มีกันแหละนะครับบางคนนะครับอยู่กับผมอาจจะลืมแบบมีเวลาให้ครอบครัวบ้างคือแบบคืออยู่กับผมเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะครับมันก็อาจจะเกิดการน้อยใจกันบ้างนะครับถูกไหม บางคนอยู่กับผมอาจจะเสียการเสียงานได้นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดสังเกตนะครับผมก็จะไปไหนมาไหนคนเดียวดีกว่านะครับจะได้ตัดปัญหาต่างๆไปนะครับว่าเฮ้ยแม่งเสียการเสียงานเฮ้ยไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะครับก็เอาเวลากลับไปอยู่ครอบครัวอะไรต่างๆก็ดีเหมือนกันนะครับผมว่านะเออเดี๋ยวเขาจะน้อยอกน้อยใจนะครับตัวกูยังไม่แก่ครับกูไปไหนมาไหนคนเดียวกูก็ไปได้เหมือนเดิมแหละนะครับมึงมากูก็ขับรถให้นั่งอยู่ดีนะครับ <coughs> ถูกไหม มากูมึงก็มานั่งเฉยๆนะครับกูขับรถเหมือนเดิมนะครับกูก็มาคนเดียวได้อยู่ดีนะครับกูแค่คุยกับสิริเป็นเพื่อนนะ อาจารย์ครับผมจะสักเสริมดวงแนะนำหน่อยครับมึงเข้ามาในสำนักแล้วกันนะครับมีชีวิตเพื่อด้วยสวัสดีครับผมทุกท่านเลยแล้วกันนะครับเดินทางปลอดภัยครับ เอฟ ซี อยู่บนโอเค นะไปไหนครับอาจารย์มาสารคามนะครับมาจังหวัดมหาสารคาม อาจารย์ไปทางบ้านไผ่สารคามใช่ไหมมาบ้านไผ่ครับเข้าบ้านไผ่ครับผมเข้าบ้านไผ่เลย อาจารย์มาร้านเล็กหนูบ้างนะครับไอ้เหี้ยกูไม่รู้ร้านมึงร้านไหนอะนะครับผมนะสารคามไอสัตว์ตั้งกว้างไกลนะครับกูคงไปหาแดกแถวมหาลัยมสารคามนะครับสาวเยอะดี ปลอดภัยทุกเส้นทางครับโอเคขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะครับที่ให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผมไปไหนครับอาจารย์ไปวัดป่าวังน้ำเย็นเออเอาติดตามอาจารย์มาตลอดค่ะแต่ยังมีโอกาสไปหาครับมีโอกาสก็เข้ามาแล้วกันนะครับวันที่เจ็ดที่แปดงานคืนสู่เหย้าชาววิมานอสูรนะครับมาร่วมกันได้นะครับมากันเยอะๆนะครับมากันเยอะๆเลยนะ งานคืนสู่เหย้าชาววิมานอสูรนะครับมากันนะครับมากันนะ <coughs> โอ้ไอเลยนะครับไอเลย ปลอดภัยครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอลงไปซื้อกาแฟก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวไลฟ์ใหม่แล้วกันนะครับรอแป๊บเดียวนะกินกาแฟก่อนเดี๋ยวไลฟ์ใหม่โอเคครับสวัสดีครับผม